สวัสดีครับผมนายวชาอาจอายุยี่สิบเอ็ดมหกทับสิบสี่ครับ นี้ก็จะมาทำ เอ่อกระท้อนแช่อิ่มนะครับผมก็ จะมีอุปกรณ์ดังนี้นะครับก็จะมีมีด มี ที่ ที่แช่อิ่มครับก็คือภาชนะของเรา ในการแช่นะครับก็จะมีน้ำเกลือนะครับมีน้ำเชื่อมนะครับผม ก็ขาดไม่ได้เลยจะมีกระท้อนนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมเราก็ทำการ ปอกเปลือกกระท้อนนะครับผม เริ่มทำกันเลย กระท้อนนี่ก็ อย่าปอกบางนะครับผมอย่าเสียดายครับมันฝาด ครับ ปอกปอกเยอะๆไปเลยมันจะได้ไม่ฝาดนะครับ ครับสำหรับพอปอกเสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะมา สับนะครับ สับให้มันเป็นถี่ๆนะครับผมให้น้ำน้ำน้ำที่เราใช้แช่ซึมเข้าไปได้ง่ายครับ ครับผม พอเราสับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะบีบครับ บีบให้มันเป็นแบนๆนะครับผม เพื่อให้จะมีรูกว้างขึ้นครับ รูให้น้ำซึมเข้ากว้างขึ้นครับ ก็ได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็แช่ในน้ำเกลือนะครับผม แล้วก็แช่ไว้หนึ่งคืนนะครับผม รอดู คืนต่อไปกันเลยครับ
A few moments later.
ครับผม พอครบหนึ่งคืนนะครับ เราก็จะแยกกระท้อนนะครับ ออกมาใส่ไหนะครับผม แล้วเราก็จะเติมน้ำเชื่อมลงไปครับ ให้ท่วมเลยนะครับ พอเติมท่วมแล้วนะครับผม เราก็จะเอาถุง มาปิดแบบนี้ แล้วก็ค่อยเอา ฝามาปิดนะครับ เพื่อให้ เอ่อ น้ำมันไม่รั่วออกมานะครับผม ปิดให้แน่นเลยนะครับผม ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม กับวิธีการทำ เอ่อ กระท้อนแช่อิ่มนะครับผม ก็ หมัก หมักไว้อย่างนี้ แช่ไว้อย่างนี้ อีกประมาณหนึ่งคืนก็กินได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ